ลองโทรหาคุณตุ้มก่อนวันที่ซีรีส์ on ทุกคนคือมันน่ากลัวมากทุกคนดู react พี่เฟิร์นได้มันน่ากลัวจริง
กันนะคะอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไปดูที่เรื่องตลกหกเก้า The Series ใน Netflix นะคะ
ดูดิกลัวจะร้องไห้ โทรไม่ติด สิ่งที่เราอยากจะบอกคือการโปรโมทของซีรีส์เรื่องนี้มันน่าสนใจมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่แม่ค้าออนไลน์เนี่ยควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างมากค่ะ เพราะว่ามันเรียกว่า real time marketing real time marketing คือการเกาะกระแสสังคมในช่วงนั้นๆ เพื่อที่เราเนี่ยจะเอามาทำคอนเทนต์ ซึ่งแม่ค้าออนไลน์อ่ะสามารถเอาเรื่องพวกนี้มาทำคอนเทนต์ได้แบบไม่ต้องคิดเลย ง่าย ๆ ก็คือทำให้เร็ว เกาะกระแสให้ถูก แล้วก็ทำออกมาอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ พอๆกันก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์ เพราะว่าถ้าเราทำผิดลิขสิทธิ์ขึ้นมาเนี่ย จากปังมันจะกลายเป็นบ้งนะคะ พี่สาว ถ้าชอบทริคการตลาดแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวจะหามาเล่าให้ฟังอีก